สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้ 16 เมษายน 2568 1 ทุ่ม 40 นาทีโดยประมาณนะครับ แจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ วันนี้พูดในหัวข้อเรื่องอสมขณะนี้กำลังกลัว2เรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องที่กลัวไม่ใช่เรื่องจริงสักเรื่อง อ้าวแล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทำไมจึงกลัว สาเหตุที่พี่น้องอสมกลัวเพราะว่าไปดู ในมีการ ในโลกโซเชียลออนไลน์มีการโพสต์การแชร์กันประมาณนี้นะครับ ก็เลยกลัว แต่จริงๆแล้วในข้อเท็จจริงแล้วมันไม่มีเรื่องจริงสักอย่าง สิ่งที่พี่น้องอสมกลัวนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ยุบอสมครับ ยุบอสม แล้วเงินที่จ่ายค่าบริการอสมนี่ไป จ่ายผู้สูงอายุทำนองนี้นะครับ ไปเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้ อันนี้พี่น้องอสมก็กลัวและกังวลเช่นเดียวกัน เรื่องที่หนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะ เรื่องที่กลัวนี่ ไม่จริงครับ ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายจะยุบอสมนะ มีแต่เขาจะ ให้อสมได้มีสวัสดิการต่างๆที่ดีขึ้นกำลังพยายามออกกฎหมายให้อสมได้มีความมั่นคง ถ้าออกกฎหมายให้อสมเสร็จอสมจะมีความมั่นคง ในด้านตำแหน่งหน้าที่ ของอสมในด้านสวัสดิการต่างๆ จะดีขึ้นอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเขากำลังทำให้อสมอยู่ เพราะฉะนั้นยุบอสมจึงไม่มีนะ ในส่วนที่มีการโพสต์การแชร์กันในโลกออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรต่างๆ เป็นแต่เพียงมีคนกลุเรื่องขึ้นมาแล้วพิมพ์ขอความคิดเห็นกันบอกว่า ยุบอสมดีไหมแล้วเอาเงินไปช่วยผู้สูงอายุเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น 3,000 อะไรประมาณนี้ทำนองนี้ เป็นการโพสต์ขึ้นมาแล้วไปถามความเห็นคน เสร็จแล้วคนก็ไปคอมเมนต์ต่างๆ มากมาย แต่นั่นเป็นเรื่องเฉพาะการโพสต์ในโลกออนไลน์ แต่ในเรื่องความจริงแล้วกระทรวงสาธารณสุขไม่มีนโยบายยุบอสมนะ เรื่องจริงมันเป็นแบบนี้ รัฐบาลไม่มีนโยบายยุบนะ ในส่วนของการจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขาไม่เกี่ยวกับเงินอสมอยู่แล้วถ้าพูดไปถึงรัฐบาล ถ้าเขาจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขาก็จะมีงบประมาณของเขาอยู่แล้วในส่วนที่เขาจะเอามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นในส่วนที่ยุบอสม ก็ทำความเสียเขาเรียกว่าเสียเซนส์ไปเหมือนกันเสียความมั่นใจอสมมี คือทำให้เกิดก่อกวนประสาทพูดง่ายๆว่าโลกออนไลน์ก่อกวนประสาทอสมก็วิตกกังวลไป แล้วก็เสียสุขภาพจิตไปพอสมควรแต่จริงๆแล้ว ประเด็นนี้ไม่มีการยุบอสมอย่างแน่นอน เป็นแต่เพียงโลกออนไลน์โพสต์แชร์กัน เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่ง ถ้าพี่น้องอสมท่านใดกำลังกลัวเรื่องนี้อยู่ และวิตกกังวลอยู่ว่าเขาจะยุบอสม ทำความเข้าใจให้แล้วนะครับว่าไม่จริงครับไม่มีเรื่องจริงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในกรณียุบอสมนะครับ เรื่องที่หนึ่งหายกลัวแล้วนะครับ อย่ากลัวอีกนะ เรื่องที่สองเรื่องที่พี่น้องกำลังกลัวอยู่ขณะนี้นะ เรื่องที่สองนะต่อไป แต่เรื่องที่กลัวไม่ใช่เรื่องจริงอีก อสมกลัวอะไรอีก กลัวโดนคัดออก อ้าวคัดออกจากอะไรคัดออกจากการเป็นอสม ใครล่ะจะโดนคัดออก เขาบอกว่าอายุเกิน60นะ มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มา ถามบอกว่าเขาจะคัดคน ที่เป็นอสมคนที่อายุเกิน60เขาจะคัดออกจริงๆเหรอ แล้วก็พี่น้องอสมก็คอมเมนต์มาบอกว่าถ้าคัดออกไปแล้ว ฌาปนกิจสงเคราะห์ชกสอสมแห่งประเทศไทยบ้าง เรายืมธกสไปแล้วบ้างเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายหนี้เขา เพราะว่าเราก็ยืมธนาคารธกสไปแล้วไม่มีเงินจ่ายหนี้นะเนี่ย นะแล้วก็เป็นสมาชิกชกสอสมอยู่ก็ไม่มีเงินให้หักนะนี่เพราะว่าไม่มีค่าบริการแล้ว60 ปีขึ้นไป เขาจะคัดออกว่างั้นพี่น้องอสมคอมเมนต์มาอย่างนี้นะ ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องกลัวว่า60 ปีขึ้นไปจะโดนคัดออก กำลังกลัวกันอยู่ขณะนี้ แต่เรื่องที่กลัวไม่ใช่เรื่องจริงอีกครับพี่น้องครับ พี่น้องไปฟังมาจากไหนก็ไม่ทราบแต่เราจะ อธิบายเรื่องจริงให้ฟัง เรื่องจริงก็มีอยู่ว่า ไม่มีการคัดอสมออกแต่อย่างใดนี่ข่าวอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ไม่เกี่ยวกับการคัดอสมออกแต่อย่างใด แต่ในส่วนของร่างกฎหมายที่จะออกกฎหมายเป็นกฎหมายพรบอสมนั้น ก็มีการกล่าวถึง เรื่องคุณสมบัติ การกล่าวถึงเรื่องคุณสมบัติผู้ที่จะมาเป็นอสมคนใหม่ นะ อันนั้นเขาพูดถึงออกกฎหมายเสร็จแล้ว ถ้าออกกฎหมายเสร็จและประกาศใช้กฎหมายเสร็จ เขาพูดถึงเรื่องใครที่จะ ถูก มีสิทธิ์ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นอสมรายใหม่อันนั้นเขากำหนดอายุคือคนที่มีอายุ18ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน60ปีบริบูรณ์นั่นมีสิทธิ์มารับการคัดเลือกเป็นอสม นอกจากจะมีอายุ18ถึง60แล้ว ยังจะต้องมีคุณสมบัติอื่นๆตามที่ระบุไว้ในกฎหมายด้วยหลังจากประกาศใช้กฎหมายโน่นเขาจึงจะใช้ตัวนี้ เนี่ยไม่ได้ใช้ให้อสมไปคัดคน60ปีขึ้นไปออกเขาใช้คัดเลือกอสมรายใหม่ที่จะมาเป็นอสมนะ คนต่ำกว่า18ปีเป็นอสมไม่ได้คนอายุเกิน60ปีเป็นอสมไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นอสมรายใหม่ หลังประกาศใช้กฎหมายเขาจะคัดเลือกเอาคน18ปีขึ้นไปแต่เอาคนไม่เกินอายุ60ปีอันนั้นใช้ในกรณีคัดเลือกอสมใหม่นะครับ ส่วนคนที่เป็นอสมเก่าอยู่แล้ว ท่านที่เป็นอสมอยู่ขณะนี้แหละ ใครที่มีอายุเกิน60ปีอยู่ก็เป็นอสมต่อไปครับ เขาไม่ได้บอกว่าจะไปคัดอสมคนเก่าที่มีอายุเกิน60ปีออกกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นนะ และในร่างกฎหมายพรบอสมที่เขาจะกำลังจะเสนอไปออกกฎหมายนี่ การพ้นสภาพเขาก็ไม่ได้ระบุอายุว่าการพ้นสภาพอสมนี่อายุเท่าไหร่ขึ้นไปพ้นสภาพเขาไม่ได้ระบุ เพราะนั้นคนที่ เป็นอสมอยู่แล้ว อายุเท่าไหร่ก็เป็นอสมได้นะถ้าประเมินผ่าน เขาจะมีการประเมินหลังจากออกกฎหมายเขาจะมีการประเมินทุกปีประเมินสมรรถนะในการทำงานใครทำงานดีใครทำงานได้ เขาก็ให้เป็นอสมแม้จะอายุเกิน60ก็ยังเป็นและได้รับค่าบริการ อายุ60ขึ้นไปก็เป็นอสมได้ไม่ได้จำกัดอายุนะครับ เพราะว่าการพ้นสภาพอสมในร่างกฎหมายพรบอสมที่เขาเขียนไว้ขณะนี้นี่เขาบอกว่าคนที่จะพ้นสภาพจากอสมถ้ากฎหมายใหม่ออกแล้วนะ1ตายอันนี้พ้นสภาพแน่นอนเพราะตาย2ลาออกเองก็พ้นสภาพ3มีคำสั่งให้ออกทำนองนี้มีคำสั่งให้ออกเพราะอะไรเพราะทำความผิด เขาตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว มันมีความผิดก็ต้องออกไปเขาสั่งให้ออก อันนี้ก็3ข้อ4ขาดคุณสมบัติ ข้อ5โดนคดีอาญาจนโทษศาลพิพากษาจำคุกอันนั้นต้องออก ประมาณนี้ครับ เรื่องรายละเอียดเราก็พูดไม่หมดหรอกไอ้กำลังพูดอยู่เดี๋ยวนี้ว่าพ้นสภาพมันมีกี่ข้อจริงๆแล้วมันมี6ข้อ ก็ไม่เกี่ยวกับอายุนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องที่2ที่เรื่องที่กลัวว่าคนอายุ60ปีขึ้นไปจะโดนคัดออกจากการเป็นอสม เลิกกลัวได้แล้วไม่จริงนะกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้คัดอสมอายุ60ปีขึ้นไปออกนะ เป็นอสมต่อไปครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราติดตามข่าวและนำมาเล่าให้ฟังอย่างจริงจังอย่างเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอสมกลัว2เรื่อง ก็สรุปแล้วอสมกลัวเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริง1ยุบอสมแล้วเอาเงินไปจ่ายผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ2กลัว คัดออกคนอายุเกิน60ปีขึ้นไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อสมกลัวก็อย่ากลัวต่อไปเพราะไม่ใช่เรื่องจริง ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ